ครั้งแรกของการรวม 6 แบรนด์ความงามระดับโลกมอบความสุขกับดินแดนของขวัญสุดมหัศจรรย์ใจกลางกรุงเทพต้อนรับช่วงเวลาแห่งความสุขสุดพิเศษที่ใกล้จะมาถึงนี้ก่อนใครผ่านอีเวนต์ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี 2565 CHRISTMAS FACTORY: A Wonderful World of Gifting กับครั้งแรกของการรวม 6 แบรนด์ความงามระดับโลกร่วมกันเนรมิตดินแดนของขวัญสุดมหัศจรรย์มาไว้ใจกลางกรุงเทพมหานคร ณ บริเวณพาร์คพารากอน ให้ทุกคนได้สัมผัสกับความสุขแสนพิเศษนี้ระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 จนถึง 5 ธันวาคม 2565
ก็สำหรับงาน Lux Christmas Factory นะคะ งานนี้นะคะเป็นงานที่เป็นครั้งแรกนะคะของโลกเลยที่ แบรนด์ชั้นนำนะคะของ L'Oreal Lux นะคะได้มาจัดรวมกันที่ Parc Paragon นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนี้นะคะ เป็นงานที่พิเศษมากๆ และเราก็ภูมิใจมากๆนะคะ ที่เราเป็นประเทศแรกในโลกนะคะที่ได้จัดงานนี้ ก็ต้องขอบคุณนะคะ น้องๆนะคะที่เป็น Friend of L'Oreal Lux นะคะ Brand Ambassador ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็บอกได้เลยว่ามีเซอร์ไพรส์แล้วก็มีความสุขนะคะ ที่จะแจกให้กับลูกค้าทุกท่านค่ะ ความพิเศษนะคะของงานก็คือ เราจะมีการเตรียมนะคะของขวัญ เพราะว่าเรารู้ว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยเป็นช่วงของการส่งความสุขนะคะ แล้วก็ L'Oreal Lux เนี่ยเราขอเป็นตัวแทนนะคะ ผู้ที่สร้างความสุขนะคะให้กับทุกคนนะคะ โดยการที่เราเสนอตัวเป็น Factory นะคะ ในการที่จะสร้างความสุขแล้วก็กระจายให้กับลูกค้ากระจายให้กับแฟนๆทุกคนนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งความสุขต่อกันไปในช่วงคริสต์มาสปีนี้ค่ะ
ครับสำหรับ ทุกสิ้นปีนะครับ เวลามี festival หรือว่าเป็น holiday นะครับ ทาง Shu Uemura นะครับก็จะมี เป็น เรียกว่าเป็นของขวัญพิเศษนะครับ ที่แบบอยากจะมอบให้กับทุกๆคนเลยนะครับสำหรับในปีนี้เนี่ยนะครับ Shu Uemura ได้ X กับ Sailor Moon นะครับ ก็จะเป็น Shu Uemura X Sailor Moon นะครับ เป็นของขวัญให้กับทุกๆคน แล้วก็คือน่ารักมากๆนะครับ ก็อยากฝากด้วยครับ
ก็ผมมากับทางYSL Beauty นะครับผมก็ ทางเราจะจัดเป็นคริสต์มาสสีทองนะครับ ก็เป็นเน้นความ ตามเอกลักษณ์ของแบรนด์ก็คือความ freedom และความแบบ individual ความแตกต่าง ความโดดเด่น ความเป็นเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับผมก็ยินดีมากๆครับ ยินดีกับทุกๆแบรนด์เลย
ครับผมส่วนอาร์มานี่นะฮะอาร์มานี่ก็โดดเด่นของเราเลยก็จะเป็นน้ำหอมนะครับขวดแดงในตำนาน EDP ของเรานะฮะเราก็จะเอามาจัดโปรโมชั่นในเทศกาลนี้ก็อยากให้ทุกคนแวะเข้ามาที่บูธกันฝากด้วยนะครับ
ครับก็วันนี้เราสามคนนะครับผมทีม Lancôme ก็วันนี้ ก็ Lancôme เขาก็มีทั้งฝั่งของ skincare นะครับผมเป็น Skincare แล้วก็น้ำหอมใช่แล้วก็เราก็มีโชว์มีอะไรทำโชว์พิเศษมาเราก็น้องเอลลี่ด้วย แล้วก็พี่เหนิงก็มาพูด พูดคุยเลยวันนี้ก็สนุกมากแล้วก็ยิ่งใหญ่มากครับ
สนุกมากๆค่ะ แล้วก็เป็นแบบ feel festive มากๆเลยค่ะ
ก็ความพิเศษวันนี้คือฝนนะคะ แต่ว่าทุกคนก็คือยังสู้อยู่ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบมางานในวันนี้นะคะ แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ยังอยู่กับงานพวกเราแล้วก็พวกเราทั้งทีมงานแล้วก็ศิลปินทุกคนเนี่ยรู้สึกขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมก็ที่จริงแบรนด์ Biotherm นะครับก็จะเป็นตัวเด่นๆของเขาเลยก็จะเป็น Life Plankton นะครับผมก็ Life Plankton อยู่ในน้ำวันนี้เราทุกคนเราก็ได้เปียกกัน ครับผมก็ได้เกียรติมาเป็นฐานะใน brand ambassador นะครับผมแล้วก็ตัว Biotherm ก็จะมีโปรโมชั่นออกมาอีกเยอะเลย แล้วก็ที่จริงวันที่ 30 นี้ก็จะเจอกับพีด้วยที่พาร์คพารากอนเนี่ยนะครับผมแล้วก็จริงๆก็มี Holiday Set ที่ทุกคนอยากให้ทุกคนติดตามกันมากครับ
เราก็พวกเราก็มาในฐานะเป็น of Kiehl's นะครับก็ปีนี้ Kiehl's เนี่ยได้เรียกว่ามีส่วนร่วมพิเศษปกติจะมีทุกปีแต่ว่าเนี่ยเราทำกับ Made by Radio นะครับก็คือเป็นลายที่ทำกับสตูดิโอทางลอนดอนนะครับก็ มันเป็นลายพิเศษมากอยากให้ทุกคนมาดูนะครับงานเนี่ยของ Kiehl's จริงๆที่27แต่ว่าของทุกคนนะครับผมก็ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่5ธันวาคม ขอบคุณทุกคนที่ฝากกดวันนี้ด้วยนะครับ
ยังไงก็อยากจะฝากงานL'Oreal Lux ด้วยนะครับผมก็งานนี้จัดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 5 ธันวาคมก็มาช้อปปิ้งซื้อเป็นของขวัญไปฝากครอบครัวฝากแฟนๆกันได้นะครับ
ครับก็ยังมีอีกหลายวันเลยครับก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ